สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนนะครับจากบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ที่เทพารักษ์ถนนเทพารักษ์นั่นเองมาอยู่กันที่ร้านบาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับร้านฟิลลิ่งนั่นเองที่กำลังจะเปิดใหม่ในเร็วๆนี้นะครับที่ได้ข่าวมาก็จะเปิดวันที่ 22 นะครับเดือน 7 นี้นะครับวันนี้เรามาทำวันที่อยู่วันที่ 5 นะครับ22 เดือน 7 2566 นะครับจะเปิดทำการแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับเราก็มาทำการพ่นใต้หลังคานะครับบรรยากาศของร้านฟิลลิ่งครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนที่เราพ่นนะจะเป็นโซนของเวทีนี่เองครับเนื่องจากปัญหาที่ลูกค้าให้เรามาพ่นตอนนี้ก็คือว่าหลังเวทีจะมีแผ่นเมทัลชีตหรือว่าแผ่นอลูมิเนียมนะปิดกั้นอยู่แล้วเวลาเปิดเบสแรงๆเปิด sub แรงๆเนี่ยแผ่นมันกระพือนะครับแล้วก็สะเทือนมันจะดังป้องแป้งป้องแป้งนี่ครับก็ก่อเกิดเสียงรบกวนให้กับนักดนตรีที่มาเล่นหรือว่ากับลูกค้าได้ครับก็เลยให้เรามาทำการพ่นนะครับจนลามมาถึงเป็นหลังคาเลยครับพ่นทั้งหมดที่เราพ่นนะครับทั้งหมด300 ตารางเมตรครับที่เราพ่นในการวันนี้และพิเศษก็คือว่าพ่นเป็นสีดำก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับตารางเมตรละ40 บาทเท่านั้นเองครับก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับสีที่เราทำได้ก็มีสี standard เลยคือสีครีมสีเทาและสีดำนะครับที่ส่วนมากที่ลูกค้าจะใช้กันครับแล้ววันนี้ขั้นตอนวิธีการทำงานเป็นอย่างไรทำอย่างไรยากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีการทำงานตั้งแต่ต้นเลยครับตามมาเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้างานที่เรากำลังจะทำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าวิธีการ protect วิธีการทำงานแล้ววิธีการพ่นเป็นยังไงครับตามมาเลยครับตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับที่เราทำงานอยู่ ครับนี่ครับเราก็ต้องปูพื้นนะครับให้หมดเลยเพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยครับสะเก็ดโฟมก็จะลงมาอย่างนี้ครับจะทำให้พื้นเลอะและถ้าเราไม่ปูพื้นเนี่ยเราจะต้องขัดอย่างนี้ครับเนี่ยตอนนี้ลูกน้องขัดให้อยู่ครับก็คือขัดสะเก็ดโฟมออกหมดเลยต้องขูดครับขูดออกนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเราก็เลยพยายามจะปูพื้นให้ถึงมากที่สุดครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ข้างในโดมนะครับที่เราทำการพ่นอยู่ครับนี่ครับอันนี้ก็จะทำการพ่นสีดำนะครับเป็นสีดำความหนา1 นิ้วนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเนื่องจากคราวที่แล้วเรามาทำให้ลูกค้าแล้วแล้วลูกค้าพอใจกับผลงานมากนะครับตอนแรกทำอยู่แค่100 ตารางตอนนี้พอลูกค้าพอใจลูกค้าเลยสั่งทำเพิ่มนะครับอีกหน่อยอาจจะทำทั้งโรงเลยก็ได้ตอนนี้เราทำเฉพาะส่วนที่เป็นเวทีนะครับส่วนที่ไว้ใช้สำหรับจัดคอนเสิร์ตนะครับที่ร้าน บาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับฟิลลิ่งนั่นเองนะครับวันนี้นี่เราก็ทำการพ่นนะครับตรงนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยครับเราต้อง protect ให้ดีครับเพราะว่าร้านของลูกค้าน่ะเสร็จไปแล้วนะครับ 90% เพราะฉะนั้นการเลอะเปื้อนเนี่ยคือพยายามอย่าให้เลอะเลยไม่งั้นเราเก็บงานอีกเยอะเลยครับเราก็ต้องพยายาม protect ให้ค่อนข้างจะรัดกุมแล้วก็แน่นหนามากที่สุดครับตอนนี้ครับเนี่ยอันนี้คือการ protect นะครับเนี่ย protect ทั้งหมดเลยครับเพื่อไม่ให้ เศษโฟมหรือว่าละอองโฟมนะไปติด ผนังหรือว่าพื้นของลูกค้าครับวิธีของการพ่นของเราก็จะอยู่ระดับนี้ครับก็คือเราค่อนข้างจะได้ไกลหน่อยการพ่นนะครับเราก็จะฟูตัวขึ้นมาครับพ่น1ชั้นนะครับก็จะหนาขึ้นมา5มิลนะครับเราหนา1นิ้วครับวันนี้เราหนา1นิ้ว พ่น1ชั้นก็ประมาณ5เซนเราต้องพ่นทับประมาณ 2-3 รอบนะครับจะได้1นิ้วครับท่านใดที่อยู่ใกล้ละแวกเทพารักษ์นะครับหรือว่าสมุทรปราการเนี่ยก็สามารถมานั่ง เล่นนั่งชิมนั่งเที่ยวได้นะครับอาหารก็อร่อยครับพ่นไวมากครับการพ่นของเราคือพ่นไวมากครับเนี่ยครับช่องหนึ่งประมาณตารางเมตรกว่าๆครับเราพ่นใช้เวลาแค่30 วิก็น่าจะเสร็จแล้วครับต่อช่องนะครับเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เราก็พ่นนะครับเห็นไหมอันนี้ให้ดูกันจะๆเลยครับการพ่นเนี่ยครับไวมากครับเราพ่นเสร็จไวมากช่องหนึ่งประมาณตารางเมตรกว่าๆ 1.2 ตารางเมตรนะครับ1ช่องนะครับ เราพ่นใช้เวลาพ่นประมาณ30 วิก็เสร็จแล้วก็เป็นความละเอียดของเครื่องฉีดโฟมเราแล้วเป็นข้อดีของเครื่องฉีดโฟมเราทำให้งานพ่นเสร็จไวแล้วก็งานพ่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับงานเสร็จได้ราบรื่นตรงตามระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ เครื่องเราก็ไม่มีปัญหาอะไรมากก็ทำเสร็จตามที่กำหนดได้อย่างง่ายดายครับนี่ครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นใต้หลังคานะครับสีดำร้าน Feeling Bar and Restaurant เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพื้นที่ทั้งหมด300 ตารางนะครับพ่นเป็นสีดำครับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นใต้หลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นใต้หลังคาโรงงานร้านอาหารแพร้านอาหารทุ่นสูบน้ำทุ่นลอยน้ำหรือโป๊ะเหล็กนะครับหรือว่าทุ่นต่างๆเรือประมงนะครับหรือว่าเรือยางเรือผ้าใบนะครับที่ชำรุดแล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line @TikTok แล้วก็ YouTube นะครับก็สามารถเข้าไปดูผลงานของพวกเราได้เพียงพิมพ์คำว่าฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำนะครับก็จะเจอพวกเราทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิป การทำงานของบริษัทเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงตอนนี้นะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางทีมงานพวกเราด้วยครับเพื่อติดตามคลิปต่างๆที่จะออกมาในตอนต่อไปครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ